Alright, alright, alright. Okay, okay, okay.
สวัสดีค่ะ 95 AM ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้สาวน้อยปลูกผักก็มาถึงบทที่ 26 แล้วค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ บทที่ 26 ค้นพบ ชาวบ้านทุกคนได้พักทานอาหารเย็น หลังจากที่เขาได้เยี่ยมเฉิงไปหยวน เฉิงเซี่ยวเซี่ยวได้ใช้โอกาสนี้นำหัวไชเท้า ไก่และกระต่ายออกมาทำอาหารรับแขก บนโต๊ะอาหารเต็มไปด้วยอาหารมากมาย ด้วยความมีน้ำใจของนางเฉิงทำให้ทุกคนพอใจ ตอนนี้พวกเขามองว่าครอบครัวเฉิงนั้นเป็นส่วนหนึ่งของหมู่บ้านอย่างแท้จริง มีชายสองคนตบหน้าอกตัวเอง และสัญญาว่าพวกเขาจะช่วยไถไร่นาของนางเฉิงอีกไม่กี่วันข้างหน้า และหวังว่าพวกเขาจะมีส่วนในการเก็บเกี่ยวด้วยกัน นี้ถือว่าเป็นการลงทุนในเวลาเดียวกันชาวบ้านต่างยอมรับการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวเฉิง แม้พวกเขาไม่รู้ว่าอาหารมาจากที่ไหน แต่ไม่มีใครสนใจที่จะค้นหา ก่อนที่ผู้เฒ่าหลิวจะกลับบ้าน เฉิงเซียวเซียวได้ขอยืมเกวียนอีกครั้ง และผู้เฒ่าหลิวตอบรับทันที ในกรณีใดพวกเขาเพียงยืมเกวียนแค่ครึ่งวันเท่านั้น ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องลำบากใจ หลังจากเห็นชาวบ้านออกไป นางเฉิงถอนหายใจและถามลูกสาวของเธอ เซียวเซียว เราควรเลื่อนการเดินทางไปตลาดหรือไม่ ท่านแม่ไม่ต้องห่วง เรามีสินค้าจำนวนมาก เราสามารถหาเงินได้ถึง10 เท่า เธอรู้ว่าแม่ของเธอเป็นห่วงเรื่องอะไร นางเฉิงพูดเบาๆ ตกลง คืนนั้น เฉิงเซียวเซียวให้หยูเฮงทำทุ่งนาในสวนที่เหลือ เนื่องจากเธอไม่ได้รวบรวมตัวอย่างใหม่ให้กับมิติดังนั้น ระดับของมิติจึงไม่ได้เพิ่มขึ้น แต่สิ่งของที่เธอสร้างได้ในปัจจุบันนั้นก็ไม่ได้เลวร้ายเกินไป เป็นอย่างที่หยูเฮงเคยบอก หากมีมิติมีระดับสูงขึ้น พวกเขาจะสามารถสร้างสิ่งที่มีระดับขึ้นไปอีก แต่มันค่อนข้างที่จะยกระดับของมิติ เนื่องจากไม่มีตัวอย่างพิเศษหรือมีค่าเพียงพอที่จะยกระดับของมัน ในเวลาเดียวกัน หยูเฮงได้อธิบายเฉิงเซียวเซียวให้เข้าใจว่า สัตว์วิญญาณและผลผลิตในมิติมีคุณภาพสูงกว่าในสัตว์ในโลกภายนอก พวกมันมีประโยชน์ต่อสุขภาพ หากบริโภคเป็นประจำ ช่วยบำรุงร่างกายและยืดอายุขัยของพวกเขา ถ้าครอบครัวของเธอไม่ยากจน เธอคงไม่คิดจะขายพวกมัน เมื่อมิติสู่ระดับ 50 เธอจะเริ่มใช้เหรียญทองจากมิติมาใช้ในชีวิตจริง เมื่อถึงตอนนั้นเธอจะไม่ต้องกังวลเรื่องเงินอีกต่อไป หลังจากที่เธอพูดคุยกันแล้ว เฉิงเซียวเซียวได้นำไก่ 30 ตัว กระต่าย 50 ตัว และปลา 20 ตัว ข้าว 15 จิน บรรทุกไปขายที่ตลาด เด็กน้อยทุกคนต่างปีนขึ้นไปบนเกวียน พวกเขาทั้งห้าคนมุ่งหน้าสู่เมืองอีกครั้ง เมื่อพวกเขาไปถึงตลาด นางเฉิงถามลูกสาวของเธอว่า เซียวเซียว เราควรนำสินค้าไปขายที่โรงเตี๊ยมอีกครั้งหรือไม่ ใช่แล้วท่านแม่ พวกเราจะไปที่โรงเตี๊ยมกัน เรามีสินค้าจำนวนมาก ถ้าไม่คิดว่าเราจะขายพวกมันได้ทั้งหมดในตลาดได้ มาดูกันเถอะว่าถ้าเถ้าแก่โรงเตี๊ยมจะซื้อมันมากขนาดไหน เฉิงเซียวเซียวรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องดีกว่าที่เธอจะขายทุกอย่างทั้งหมดในคราวเดียว ด้วยวิธีการนี้มันไม่ดึงดูดความสนใจมากเกินไป และใช้เวลาในการค้าขายไม่นาน เมื่อนางเฉิงเห็นด้วยกับเฉิงเซียวเซียว เธอจึงขับเกวียนไปที่หน้าโรงเตี๊ยม เฉิงเซียวเซียวกระโดดออกมาจากเกวียนและเดินตรงเข้าไปในโรงเตี๊ยม หลังจากเธอเข้าไปในโรงเตี๊ยม เสี่ยวเอ้อเข้ามาทักทายเธอทันที และเมื่อเขารู้ว่าเธอไม่ได้เป็นลูกค้า รอยยิ้มของเขาค่อยๆจางหายไป จากนั้นเขาไม่ต้องการรบกวนเธออีก เฉิงเซียวเซียวยิ้มอย่างเฉยเมยและไม่ใส่ใจ เถ้าแก่โรงเตี๊ยมยังคงนั่งเขียนสมุดบัญชีอยู่ที่เดิม และเมื่อเขาสังเกตเห็นความผิดปกติ เขาจึงหยุดเขียนสมุดบัญชีและเงยหน้าขึ้นมอง เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินมาหาเขา เขาขบคิดสักพัก และเขาก็จดจำเด็กที่อยู่ตรงหน้าเขาได้อย่างรวดเร็ว เขาแสดงออกบนใบหน้าอย่างยินดี และรีบเดินเข้าไปหาเธอและถามว่า เจ้ามาขายอาหารอีกครั้งอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วเถ้าแก่ ท่านพอจะไปดูสินค้าของเราได้หรือไม่ ว่าท่านสนใจอาหารของพวกข้าไหม เฉิงเซี่ยวเซี่ยวยิ้ม โอ้ แน่นอน เถ้าแก่โรงเตี๊ยมพยักหน้าอย่างรุนแรง เขาไม่ลืมคำสั่งของเจ้านายของเขาว่า ให้ซื้อทุกอย่างที่เธอนำมาขายและส่งให้เขา เฉิงเซี่ยวเซี่ยวรู้สึกยินดีกับคำนับและพูดว่า เถ้าแก่โรงเตี๊ยม โปรดติดตามข้ามาเพื่อไปตรวจสอบอาหารของเรา ตกลงนำทาง เถ้าแก่โรงเตี๊ยมคอยติดตามเธอไปข้างนอกโรงเตี๊ยม ทำให้พวกเสี่ยวเอ้อรู้สึกประหลาดใจ พวกเขาไม่สามารถติดตามไปดูเรื่องที่น่าสนใจ ได้เพียงแต่เข้าไปในครัวเพื่อทำงานต่อ เถ้าแก่โรงเตี๊ยมได้ต้อนรับนางเฉิงและเด็ก3คนที่อยู่ในโรงเตี๊ยมอย่างมีความสุข ก่อนที่เขาจะไปดูสัตว์และข้าว เมื่อเขารู้ว่าอาหารทุกอย่างยังเป็นของที่มีคุณภาพเหมือนครั้งที่แล้ว เขารู้สึกดีใจเป็นอย่างมาก ครั้งสุดท้ายที่เขาได้กินอาหารที่มีส่วนผสมของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ เขาได้รับคำชมจากเจ้านายของเขาเป็นอย่างมาก และเขายังได้โบนัสเพิ่มเติมอีกด้วย เถ้าแก่ ท่านต้องการซื้อพวกมันทั้งหมดหรือไม่ นางเฉิงถามขึ้น หลังจากเห็นว่าเถ้าแก่มองสินค้าของเธออย่างสนใจ ใช่แล้ว ข้าต้องการมันทั้งหมด จากนี้ไปไม่ว่าเจ้าจะมีของอยู่มากเท่าไหร่ เราจะให้ราคาที่ดีที่สุดสำหรับพวกมัน ไม่ต้องห่วงว่าข้าจะเอาเปรียบเจ้า นางเฉิงและเฉิงเซี่ยวเซี่ยวทั้งสองคน พวกเขาไม่รู้สึกดีใจในคำพูดของเถ้าแก่โรงเตี๊ยม พวกเธอกำลังตื่นตระหนก พวกเธอเข้าใจทันทีว่าเถ้าแก่โรงเตี๊ยมได้รู้ถึงมูลค่าที่แท้จริงของสินค้าพวกเธอแล้ว สีหน้าของเฉิงเซี่ยวเซี่ยวเปลี่ยนไปจากนั้นเธอพูดอย่างเคร่งขรึมว่า เถ้าแก่ ถ้าท่านต้องการสินค้าที่เราสามารถขายต่อให้ท่านได้ แต่เราต้องบอกท่านว่าท่านไม่ควรบอกใคร และไม่อาจถามว่าเรานำสินค้ามาจากไหน ท่านไม่ควรแอบติดตามพวกเรา ไม่เช่นนั้น พวกเราไม่มาปรากฏตัวอีกครั้งและจะไม่ขายสินค้าให้กับท่าน นี่ เถ้าแก่โรงเตี๊ยมไม่คาดคิดว่าเฉิงเซี่ยวเซี่ยวจะรู้สิ่งที่เขากำลังจะถามคำถามเธอ มันอาจเป็นปัญหาสำหรับพวกเขา ถ้าเธอไม่มาให้เจอตัวอีกครั้ง เขาขมวดคิ้วและไตร่ตรองเล็กน้อย จากนั้นพยักหน้าด้วยความยินยอม เขาไม่พูดอะไร มากจากนั้นเรียกเสี่ยวเอ้อที่อยู่ในโรงเตี๊ยมมานำสินค้าเข้าไปข้างใน จากนั้นเขาจ่ายเงินให้พวกเธอ100 ตำลึง นี่เป็นสิ่งที่คาดคิดและไม่คาดหวังในเวลาเดียวกัน หนานเฉิงและเฉิงเซียวเซียวต้องการปฏิเสธข้อเสนอเงิน100 ตำลึงนี้ แต่เมื่อเธอขบคิดจำนวนมูลค่าสัตว์วิญญาณและพืชผักเหล่านี้อีกครั้ง เธอบอกได้ทันทีว่า100 ตำลึงนี้ไม่ใช่เงินจำนวนมากเมื่อเทียบกับมูลค่าสินค้าของเธอ หลังจากนั้นเฉิงเซียวเซียวก็ลาเถ้าแก่โรงเตี๊ยมและทั้งห้าคนก็มุ่งหน้าไปยังตลาดเพื่อซื้อของใช้ประจำวัน เมื่อพวกเธอซื้อของเสร็จ พวกเธอมุ่งหน้าไปยังสำนักแพทย์เพื่อตามหาหมอ โดยปกติแล้วการเจรจาเรื่องต่างๆนั้นง่ายยิ่งขึ้นเมื่อมีเงิน ท่านหมอได้นำสมุนไพรที่มีค่าและมีประสิทธิภาพมากขึ้นติดตัวไปด้วย พวกเขาทั้งหมดออกจากเมืองและมุ่งหน้าสู่หมู่บ้านต้นไม้ ในขณะเดียวกัน มีชายวัยกลางคนที่เพิ่งกลับเข้ามาในเมืองผ่านพวกเขาไป ชายคนนั้นรู้สึกประหลาดใจ ผู้หญิงคนนั้นกับลูกสาวของเธอ คือคนที่เจ้านายของเขากำลังตามหาใช่หรือ ดูเหมือนว่าพวกเธอเข้ามาในเมืองบ่อยๆ แต่ทำไมเจ้านายของเขาถึงไม่สามารถค้นหาเธอได้ เมื่อมองเห็นเกวียนหายไปในสายตาของเขา ชายวัยกลางคนก็ขี่ม้าของเขาเข้าไปในเมือง มันช่างเป็นเรื่องบังเอิญที่เจ้านายของเขาเรียกให้เขากลับมาจากการทำธุระ ชายวัยกลางคนมาถึงบ้านตระกูลหนิงในไม่ช้า หลังจากเข้าไปแล้ว ได้ถูกนำไปสู่ห้องหนังสือของผู้เฒ่าหนิง เจ้านายและคนรับใช้ต่างพูดคุยกันเล็กน้อย จากนั้นผู้เฒ่าหนิงก็ถอนหายใจ เกาหยาง สัตว์วิญญาณที่เจ้าซื้อมาในครั้งนั้นเป็นของดีมาก น่าเสียดายที่เราไม่สามารถพบแม่และลูกสาวสองคนนั้นได้อีก คาดว่าสวรรค์คงไม่อยู่ข้างเรา นายท่าน เกาหยางเพิ่งพบแม่และลูกสาวสองคนนั้นที่ทางเข้าเมือง ฮะ ฮะ จริงๆเหรอ บทที่ 27 การรักษาของเถาวัลย์หยก เกาหยางเจ้าอย่าได้โกหกข้า เมื่อดูเหมือนว่าเกาหยางจะบอกความจริงผู้เฒ่าหนิงก็ขมวดคิ้ว ถ้าพวกนางอยู่ในเมืองจริง ทำไมคนของข้าถึงล้มเหลวในการค้นหาพวกนางมาตลอดทั้งเดือน นายท่านข้าสามารถบอกได้ว่าพวกเขาไม่ได้อยู่ในเมือง พวกเขาเป็นชาวบ้าน ข้าเห็นว่าพวกนางออกไปข้างนอกเมืองพร้อมกับหมอจากสำนักแพทย์ ข้าคิดว่าพวกนางต้องมีคนไข้อยู่ที่บ้าน เกาหยางคาดเดา ผู้เฒ่าหนิงพยักหน้า พวกนางเข้ามายังเมืองนี้บ่อยๆ คงได้พบกัน เกาหยาง จงไปพักผ่อนเสียเถิด ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไป ข้าอยากให้เจ้าใส่ใจกับเรื่องแม่ลูกคู่นี้มากยิ่งขึ้น ลองมาดูกันว่าพวกนางกำลังเลี้ยงสัตว์วิญญาณด้วยตัวเองหรือไม่ มันมาจากที่ใด พวกเราต้องหาคำตอบในเรื่องนี้ เกาหยางเข้าใจแล้ว แล้วในตอนนี้ครอบครัวบ้านเฉิง ทุกคนกำลังล้อมวงรอบเตียงของเฉิงไปหยวน และรอผลวินิจฉัยของหมอ หลังจากนั้นไม่นาน ท่านหมอลูบเข่าและพูดขึ้นว่า อาการบาดเจ็บของท่านเฉิงนั้นส่วนใหญ่หายดีแล้ว แต่เส้นเอ็นของเขาถูกตัดและกระดูกถูกบดขยี้ หลังจากได้ยาของข้าในครั้งที่แล้ว เส้นเอ็นของเขาได้รับการรักษาค่อนข้างดี ตอนนี้ที่เหลือเป็นเพียงเรื่องของกระดูกที่แตกหัก มันเป็นเรื่องยากที่เขาจะกลับมายืนได้อีกครั้ง คำพูดของหมอเหมือนหินที่ทุ่มเข้าไปในจิตใจของทุกคน แสงในดวงตาของเฉิงไปหยวนจางลง แค่ฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว พวกเราก็มีความสุขกับการฟื้นฟูนี้แล้ว ขอบคุณท่านหมอมาก อย่ากังวลไป ท่านเฉิง พื้นฐานของท่านนั้นดีมาก หากท่านกินยาต่อไปอาจเป็นไปได้ว่าท่านจะสามารถยืนได้อีกครั้งใน2 หรือ 3 เดือนข้างหน้า จริงหรือคะท่านหมอ นางเฉิงถามด้วยเสียงดังเล็กน้อย ความกลัวที่สุดของเธอคือสามีของเธอไม่สามารถยืนได้อีกครั้ง ท่านหมอยิ้มและพยักหน้า อย่ากังวลไปฮูหยิน ข้ามีความรู้สึกว่าพื้นฐานสามีของท่านนั้นแข็งแกร่งกระดูกของเขาจะได้รับการฟื้นฟูอย่างรวดเร็ว เพียงแต่ว่าต้องกินยาให้ครบถ้วนเขาจะดีขึ้นอย่างแน่นอน ขอบคุณท่านหมอ ขอบคุณมาก นางเฉินกั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ นี่คือคำตอบที่เธอคาดหวังเอาไว้ เฉิงเซียวเซียวถอนหายใจอย่างโล่งอก แม้แต่เด็ก3คนก็ปรากฏรอยยิ้มสดใสบนใบหน้าของพวกเขา นางเฉิงได้เชิญหมอและลูกศิษย์ของเขาพักทานอาหารเที่ยง หลังจากทานอาหารเที่ยงเขาได้เก็บค่าธรรมเนียมการรักษา และออกเดินทางหลังจากที่นางเฉิงขอบคุณพวกเขาอีกครั้ง เฉิงไปหยวนแสดงออกอย่างมืดมน หลังจากพบว่าสินค้าที่พวกเธอเอาไปขายนั้น สามารถทำเงินได้ถึง100ตำลึง เขาถอนหายใจยาวและพูดคำว่า ข้ากลัวว่าชีวิตที่สงบสุขของเราจะเหลืออีกไม่นาน ท่านพ่อ มันจะไม่เป็นไร คนอื่นจะไม่สามารถทำอะไรเราได้ ตราบใดที่เราไม่พูดอะไร สุดท้ายแล้วจะไม่มีใครล่วงรู้นอกจากพวกเรา พวกเขาจะไม่รู้ถึงแหล่งที่มาของสัตว์วิญญาณเหล่านี้ เฉิงเซียวเซียวเป็นกังวลเล็กน้อย แต่ก็ไม่มากเกินไป สุดท้ายแม้คนคนนั้นต้องการคำตอบ แต่ถ้าพวกเขาไม่พูดก็จะไม่มีใครรู้ เฉิงไปหยวนเข้าใจ เขาพยักหน้าและสั่งสอนลูกสาวของเขาว่า จงระวังให้มากๆ อย่าให้ใครรู้เรื่องของเรา ระวังเรื่องที่เราจะต้องพูดออกไป เวลาที่มีคนอื่นสอบถาม เข้าใจแล้วท่านพ่อ เซียวเซียวจะหาวิธีจัดการเรื่องนี้เอง เฉิงเซียวเซียวตอบอย่างมั่นใจ นางเฉิงมองลูกสาวของเธออย่างเป็นห่วง และถอนหายใจ ถ้าสามีของข้าไม่ได้รับบาดเจ็บคงไม่มีเรื่องอะไรต้องกังวล ยกเว้น ยกเว้นอะไรหรือท่านแม่ เฉิงเซียวเซียวหันไปมองแม่ของเธอ ยังลังเลและถามขึ้น นางเฉิงมองไปที่ลูกสาวของเธอ และหันไปสบตากับสามีที่นอนบนเตียง เธอส่ายศีรษะเบาๆแล้วพูดว่า ไม่มีอะไรหรอกเซียวเซียว ไปพักผ่อนเถอะ ตกลง เฉิงเซียวเซียวรู้ดีว่า แม่ของเธอนั้นไม่ยอมเปิดเผยเรื่องนี้ง่ายๆ หลังจากที่เธอออกไป เฉิงไปหยวนได้มองภรรยาของเขาและถามว่า หยูฉินเป็นอะไรไปเหรอ ข้ากลัวว่าสิ่งที่พวกเรากำลังทำอยู่จะล่วงรู้ไปถึงหูพวกคนพวกนั้น หากเป็นอย่างนั้นเราจะไม่สามารถรับมือได้ เฉิงไปหยวนเงียบ แต่แววตาของเขาแสดงออกถึงความโกรธเกรี้ยว เฉิงเซียวเซียวกลับไปยังห้องนอนของเธอและเข้าไปยังมิติทันที ทันใดนั้นหยูเฮงก็ปรากฏตัวบนไหล่ของเธอ คุณหนูท่านดูไม่มีความสุขเลย หยูเฮง เจ้ารู้เรื่องการบาดเจ็บของพ่อข้าหรือไม่ เจ้าพอที่จะทำอะไรได้ไหม เฉิงเซียวเซียวมองไปที่หยูเฮง มีความหวังปรากฏขึ้นในดวงตาของเธอ ในความคิดของเฉิงเซียวเซียว เธออยากเห็นพ่อของเธอลุกขึ้นยืนได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับครอบครัวนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ครอบครัวของเธอไม่ใช่ครอบครัวธรรมดา เธอเชื่อว่าถ้าท่านพ่อของเธอสามารถฟื้นตัวได้อีกครั้ง ทุกอย่างจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี หยูเฮงเงยหน้าขึ้นแล้วพูดอย่างน่ารักว่า ข้าไม่รู้ว่ามีอะไรใช้ได้หรือเปล่า แต่ท่านควรลองเอาน้ำเถาวัลย์หยกไปใช้ดู จริงๆอย่างนั้นหรือ ทำไมไม่ลองดูล่ะ ตกลงมาลองกันเถอะ เฉิงเซียวเซียวออกจากมิติอย่างมีความสุขและมุ่งหน้าไปยังที่อยู่อาศัยของพ่อแม่ของเธอ ด้วยหัวใจที่ร่าเริง เธอแอบเห็นแม่ของเธอร้องไห้อีกครั้ง เธอรู้สึกหมดหนทางดูเหมือนว่าแม่ของเธอจะร้องไห้บ่อยเกินไป เซียวเซียวมีอะไรอย่างนั้นหรือ เฉิงไปหยวนถามลูกสาวของเขา เมื่อเห็นว่าเฉิงเซียวเซียวเดินเข้ามา เฉิงเซียวเซียวเดินเข้าไปหาพวกเขาแล้วโค้งคำนับ ท่านพ่อท่านแม่ ท่านทั้งคู่รู้ว่าข้ามีมิติ ในมิตินั้นมีนางฟ้าเกิดขึ้น นางฟ้าได้บอกข้าว่านางอาจรักษาอาการบาดเจ็บของท่านพ่อได้ นางฟ้า เฉิงไปหยวนและนางเฉิงตกตะลึง จากนั้นใบหน้าของพวกเขาก็แสดงออกถึงความประหลาดใจ และมีความสุขปนเปกัน นางเฉิงถามด้วยความไม่อยากจะเชื่อว่า เซียวเซียว เจ้าหมายความว่าอย่างไร มีนางฟ้าจริงๆอย่างนั้นหรือ ใช่แล้วท่านแม่ยิ้ม
เซียวเซียว
หยูเฮงจงปรากฏตัวออกมา ตามคำสั่งของเฉิงเซียวเซียว หยูเฮงตัวน้อยปรากฏต่อหน้าทุกคน เฉิงไปหยวนรู้สึกตกตะลึง มีนางฟ้าอยู่จริงๆ และนี่เป็นครั้งที่สองที่เขาได้เห็นนางฟ้า เขารู้ว่านางฟ้ามีพลังอำนาจแบบไหน เขาจะไม่ตื่นเต้นได้ยังไง นางเฉิงเองก็ตกตะลึงเช่นกัน เฉิงเซียวเซียวยิ้มเมื่อเห็นปฏิกิริยาของพ่อแม่ของเธอ เธอบอกกับหยูเฮงว่า หยูเฮงนี่คือท่านพ่อท่านแม่ของข้า เจ้าช่วยดูอาการบาดเจ็บของท่านพ่อได้หรือไม่ คุณหนูท่านไม่ต้องกังวล ข้าได้ตรวจสอบเขาแล้ว หยูเฮงตัวน้อย ไม่ได้รู้สึกกังวลเมื่อเห็นปฏิกิริยาของบุคคลทั้งสองคน เธอโบกแขนเล็กๆของเธอ จากนั้นก็ปรากฏน้ำผลไม้สีเขียวบริสุทธิ์ร่วงลงมาสู่เฉิงไปหยวน เธอมองเฉิงไปหยวนที่กำลังตกตะลึง เธอรีบตะโกนออกมาอย่างรวดเร็วว่า เร็วเข้าใช้พลังฉีของท่าน โคจรที่เอ็นกล้ามเนื้อและกระดูกของท่าน เมื่อได้ยินคำเตือนของนางฟ้า เฉิงไปหยวนเริ่มต้นการโคจรพลังฉีทันที นางเฉิงมองเห็นสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยความหวาดกลัว แม้แต่เฉิงเซียวเซียวที่เคยอ่านนิยายแฟนตาซีมามากมายในชีวิตก่อนหน้านี้ เธอยังรู้สึกประหลาดใจและหลงใหลในสิ่งที่เกิดขึ้น และเมื่อเห็นสถานการณ์ปัจจุบันของเธอสามารถเข้าใจเรื่องนี้อย่างรวดเร็ว ประมาณ10 นาทีหลังจากนั้น หยูเฮงดึงแขนของเธอกลับมา เฉิงเซียวเซียวสังเกตเห็นว่าหยูเฮงดูเหมือนเหน็ดเหนื่อยร่างกายของเธอบางเบา เฉิงเซียวเซียวจับตัวหยูเฮงและถามอย่างเป็นกังวลว่า หยูเฮงเจ้าเป็นอะไรบ้าง คุณหนูหยูเฮงไม่เป็นอะไร ข้าจำต้องพักผ่อน ทันทีที่เธอพูดจบประโยค เธอก็พุ่งเข้าไปในมิติ เฉิงเซียวเซียวเองก็อยากติดตามเข้าไปตรวจสอบ แต่เมื่อเห็นว่าพ่อของเธอยังไม่ลืมตาขึ้นมา เธอจึงไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากอยู่เพื่อเฝ้ารอ แม่และลูกสาวไม่รู้ว่าเวลาผ่านไปเนิ่นนานเท่าไหร่ ในที่สุดเฉิงไปหยวนก็นอนอยู่บนเตียงก็ลืมตาขึ้น นางเฉิงถามออกมาด้วยความตื่นเต้นว่า ท่านพี่ ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง ท่านพ่อ ท่านรู้สึกดีขึ้นไหม เฉิงเซียวเซียวอดไม่ได้ที่จะถามเช่นกัน เขาพยายามลุกขึ้น ในขณะที่พูด แม่และลูกสาวรีบช่วยพยุงทันที เฉิงไปหยวนผู้ซึ่งนอนอยู่บนเตียงมาเป็นเวลา3 เดือน ในที่สุดก็สามารถลุกยืนได้ นางเฉิงถามด้วยความกังวลว่า ท่านรู้สึกอย่างไรบ้าง ก็จบลงไปอีกบทหนึ่งแล้วนะคะสำหรับสาวน้อยปลูกผักในบทที่ 26 และ 27 ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ